สวัสดีครับเดี๋ยวผมบอนนี่คุงวันนี้ผมจะมาเล่นเกม slither.io กัน
Okay.
ชื่อตั้งชื่อเป็นอะไร อืม อืม ไม่ตั้งดีกว่า <laughs> เอาเลือก skin กันเลยดีกว่าครับ เฮ้ยพิวดีพาย เยลลี่ พี่นักเกมของฝรั่งนะเป็นเกมเมอร์ฝรั่งนะ อันนี้ก็สี ไม่โอ้อันนี้แจ็คใช่ไหม น่าจะใช่ เยลลี่ดีกว่าป่ะ ไม่ต้องตั้งชื่อแล้วขี้เกียจแล้ว สวัสดีครับกับผมเยลลี่เย้ จะมากินจุดให้หมดเลยหรือยาว ผมก็จะไปกวนตัวใหญ่ด้วยนะจ๊ะ <coughs> เสียงเบานิดหน่อยเพราะเพิ่งตื่นนะ เฮ้ย จักไม่ได้ ไม่ เอาไม่ได้ เราต้องไปจุดตรงกลางแล้วจุดตรงกลางเป็นจุดที่ไอตัวใหญ่ชอบไปสู้กันนะครับแล้วก็ถือโอกาสที่จะได้กินนั่นไงตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะ เยอะ เดี๋ยวขอหน่อยนะพี่ โอ้อร่อยทุกเวลา เฮ้ยพิวดีพาย พิวดีพาย เกะกะครับ ขวางทางชาวบ้าน อะไรครับอะไรครับพี่พิวพายพิวพายอย่ามาห้ามผมพิวพาย นะ ผมเซียนกว่าพี่นะพิวพายถุย กินให้หมดเลย เอ้าตัวใหญ่ตายตัวใหญ่ตาย Double kill <laughs> หนีไม่ได้แล้ว เจ้าต้องติดอยู่ในนี้จนกว่าเจ้าจะเสียชีวิต
Okay.
หรือตายนั่นเอง อร่อยทุกเวลา ไม่พิรุพาย โอ้ยนั่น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  ขัง ขัง นี่ บอกนี้เป็นของเรา <laughs> ใครอย่ามากินนะ เอ้ย ใครอย่ามาแย่งข้ากินนะ ข้าจะเตะ เอ้ย ข้าจะอ้อมขังไว้ ให้ทำหน้ายิ้มต่อไป ตัวเล็กอยู่ ตัวเล็กไอ้พวกมันเนี่ย อันตราย เงียบไปกัน โอเค โอ้โห ตัวใหญ่ตายแล้ว โอ้โห อร่อยทุกคนเหรอ โอ้โห ตัวใหญ่ตาย โอ้โห แหล่งอาหาร โอ้โห รวยแล้ว โอ้ อันดับ 5 แล้วครับ ตอนนี้ผมอันดับ 5 แล้วครับท่านผู้ชม อยากจะร้องไห้ อันดับ 5 แล้ว โอ้โห ใช่ไหม ใช่ ใช่ อันดับ 5 แล้วครับ ไม่ให้ ทำไมจุดในแผนที่มันแบบน้อยๆ จังเลย เมื่อก่อนเห็นแต่เต็มแมปเลยนี่ โอ้โห วนซ้อนวน จะไม่ทำอะไรตัวเล็กนะ เราจะฆ่าตัวใหญ่ นี่ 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 ใหญ่พอ โอ้โห <laughs> เฮ้ ถ้าเจ้าฆ่าได้ เจ้าก็ต้องตายพร้อมกับตัวที่เจ้า เอ้ย ตัวที่เจ้าฆ่า นั่นคือกรรมของเจ้า เวรกรรมตามสนอง เข้าใจไหม เอ้ย เวรกรรมตามสนองจริงๆ อ่ะ เอาไป เอ้า โฆษณามาทำไม ตึก 5 ชั้นใช่ไหม
โอเค
ไม่รู้ กรรมตามสนอง ดำดะดีดำดะดีดำดีดะดีดำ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 ดีดะดีดำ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 ดำ โอ้ ตัวใหญ่ เสร็จ <laughs> นักจัดการตัวใหญ่อยู่แล้วผมเนี่ย โอ้ กิน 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 โอ้โห สุดยอด ตัวเล็ก อร่อย อร่อยทุกเวลา ตัวนั้น คิดเหรอ ฉันไม่คิดนะ คิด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 อะไรแล้วคิด จินตนาการ ขังสองตัวแหม หวานหมูเลย <laughs> ตายไปซะ น้ำไป ไม่ยอมครับคราวนี้เราต้องจังให้ได้ โอ้ยเยลลี่สองตัวยิจ้า ผมนี่ขึ้นเลย เอาใหม่ได้ครับกลัวอะไร10 ชาติต่อมาพระเจริญเสร็จแล้ว ดีใหม่แป๊บเมื่อกี้ครับ มาคราวนี้โหลดเสร็จแล้วครับ